ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดู
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตบลูเบอร์รี่ให้ดูนะคะ วันนั้นเข้าไปครั้งหนึ่งแล้ว ในป่า แต่ที่นี่สงสัยเขายังไม่ติดดอกนั่นแหละค่ะยายสนถึงบอกว่ายังสงสัยอยู่ แต่โอ้โห ดก ดกเหมือนเดิมค่ะ ดกเหมือนปีที่แล้วเลยค่ะ ปีที่แล้วในช่วงตรงนี้ค่ะ ไม่มีลูกนะคะเด้อ ช่วงตรงนี้ไม่ค่อยมีลูก แต่ปีนี้ ต้นเล็กต้นน้อย ตอนแรกว่าจะได้เงินเขาไหมเนาะปีนี้ จะได้เงินเขาไหม ว่าบลูเบอร์รี่ จะติดดอกติดลูกไหมตอนนี้วันนี้มาอัปเดตนะคะเด้อ วันนี้เป็นวันที่ เท่าไรล่ะพี่น้อง ดอกประมาณนี้แหละค่ะ ที่ภาคกลางของฟินแลนด์ ดกอยู่ค่ะ ดกอยู่ค่ะ ตอนแรกยายสนว่าฝนมันทิ้งช่วง ตั้งแต่หิมะละลายมันไม่มีฝนเลยค่ะ มีฝนรินหน่อยๆ แต่ถามว่าดกไหมดกจ้ะ น่ะลูกเต็มเลยโอ้ย อันนี้ภาคกลางของฟินแลนด์เด้อจ้ะเด้อ แต่ก็มาลุ้นกันอีกที เห็นดกๆอย่างกันนี้เราจะได้ผลกันไหม ทำไมถึงบอกว่าได้ผลไหม ถ้าว่ามีหนาวกลับมาอีกดอกก็จะดำจะช้ำร่วงลงไป ถ้าว่าฝนแรงลูกก็จะรีบจะเหี่ยวร่วงลงไป เหมือนปีที่แล้วค่ะ ดกมาก ตอนช่วงเบอร์รี่สุกเนาะค่ะ เดี๋ยวดูต้นนู้นพี่น้อง เมื่อกี้พูดค้างเอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะจ๊ะ ฝนชุบเกินไปในช่วงเบอร์รี่สุกน่ะ เน่าเสียเต็มโคกเต็มป่าเลยเขตบ้านยายสน ปีนี้ภาวนาให้ ไม่ต้องมีฝนชุบเกินไปแล้วก็ไม่ต้องแห้งแล้งเนาะ จะได้ผล เมื่อปีที่แล้วยายสนได้เงินน้อยบลูเบอร์รี่ดกแต่ได้เงินน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ก็มาอัปเดตให้ดูอีก มันก็เป็นต้นๆกอๆค่ะ ก็แล้วแต่ต้นแล้วแต่กอของเขา พี่น้องที่มาเก็บก็นี่แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายสนจะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆ ไปดูเบี้ยเล็กๆตรงนู้น แดงจึ่งขึงเลยพี่น้อง ดูเบี้ยเล็กๆน้อยๆก็ ดูพี่น้องเอ๋ย แดงจึ่งขึงเลยดอกเขา รู้จักแดงจึ่งขึงบ่พี่น้องเด้อ ภาษาบ้านยายสนเด้อ เต็มไปหมดนะคะ ฟังเสียงนกเสียงหนู ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมเด้อ บลูเบอร์รี่อันนี้ภาคกลางจ้ะ ภาคใต้เขาคงจะติดลูกไปครึ่ง ลูกแล้วนะคะนอกแต่ภาคยายสนหิมะละลายทีหลังมันก็เลยยัง นี่แหละค่ะยังเป็นดอกบางส่วนก็เป็นลูกแล้ว บางส่วนก็ยังเป็นดอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็มาอัปเดตให้ดู สวัสดีค่ะ จากยายสนฟินแลนด์หรือว่าอีสานต่างแดนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นิดนึงเด้อ <laughs> มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมว่าถามว่าดกไหมวันนั้น ยายสนเข้าไปเพราะว่ามันเพิ่งหิมะมันเพิ่งละลายเนาะค่ะเนาะมันยังไม่มีความอุ่นไม่ได้รับความอุ่น มันยังไม่ออกดอกออกใบเยอะวันนั้นยายสนแค่สงสัยแต่วันนี้ เห็นแล้วค่ะอันนี้ มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมเด้อ วันนี้เห็นแดงเกลื่อนเลยค่ะ เพราะว่ายายสน ป่านี้ยายสนจะเข้ามาดูทุกเที่ยวนะคะ ป่าใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะเราถ้าว่าแถวตรงนี้มีในป่ามันก็มีค่ะไม่ต้องขับรถออกไปไกลอะไรนักหนาเพราะว่ายายสนอยู่ในป่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คนป่าคนดงพี่น้อง ไม่ต้องขับรถไปไกลเพราะว่าบางทีถ้าป่าใหญ่ๆอะไรอย่างกันเนี่ยปั่นจักรยานออกพ้นหมู่บ้านก็ถึงป่าเห็ดป่าเบอร์รี่ค่ะเพราะว่ายายสนอยู่ สิ่งแวดล้อมตรงนี้ เขาเรียกว่าธรรมชาติเนาะสิ่งแวดล้อม ล้อมรอบอยู่ที่นี่ หาอยู่หากินได้ง่ายค่ะอยู่ชนบท เนี่ย ดกดกพี่น้อง ออนซ้อนอยู่ก็เอาใจช่วยเด้อปีนี้สำหรับคนไหนที่ว่า จะมาเก็บเบอร์รี่ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆปังๆแต่เสียอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะค่าเครื่องบินแพง นี่แหละค่ะยายสนก็ถึงบอกว่าเวลายายสนไปหาเก็บนะคะหาเก็บก็โอ้โหก็เหมือนพี่น้องที่ว่าอยู่เมืองไทยเหมือนกัน พี่น้องที่ว่ามาจากเมืองไทยพี่น้องก็มาก็เสียค่าตั๋วค่าอะไรมาก็เสียโน่นเสียนี่มา พวกยายสนก็เหมือนกันค่ะเก็บได้ว่าปากเงินแสนปากเงินแสนปากเงินแสนก็เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อเก็บได้ก็ค่าเครื่องบินไปใช้ไปจ่ายแล้วแถมเราไม่มีกลับไปไม่มีงานทำนานๆไปทีน่ะมีแต่ใช้นู่นใช้นี่เด้อค่ะเสียคุณตา ได้เงินแสนก็ไปใช้หมดอยู่ดีค่ะค่าเครื่องบินบ้านเราไม่ได้อยู่นี่เนาะ เก็บได้ก็ซื้อตั๋วกลับบ้านเราไปใช้ไปจ่ายก็หมดอยู่ดีค่ะ นี่แหละค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ชม โอเคนะคะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย